ระองค์บอกว่าพระองค์เนี่ย ได้รับ สิ่งที่น่าพอใจมากกว่าความไม่พอใจ ฟังอย่างนี้แล้ว รู้อะไรขึ้นมา รู้มาว่าผู้เจ้าก็ได้รับสิ่งที่ไม่น่าพอใจเหมือนกันนะเห็นไหม ผู้เจ้าก็ได้รับผัสสะสัมผัสที่ไม่น่าพอใจเหมือนกันแต่น้อยกว่า สัมผัสที่น่าพอใจนะด้วยบารมีของพระองค์นะ ดังนั้น มันเป็น ตัวอย่างให้เราเนี่ย ได้มีกำลังใจดังนั้นทุกคนหลายคนมีทุกข์ในชีวิต ก็ลองดูพระพุทธเจ้าละกันแม้ความเป็นพระพุทธเจ้าท่านก็ยัง เจอสัมผัสที่ไม่น่าพอใจ ดังนั้น ถ้าเราได้รับสัมผัสที่ไม่น่าพอใจเป็นทุกข์ก็ไม่ได้แปลกอะไร นะ เราบารมีต่ำกว่าพระเจ้าต้องเยอะนะ ผัสสะที่ไม่น่าพอใจต้องมากกว่าอยู่แล้ว ผัสสะที่น่าพอใจคงน้อยกว่า นะดังนั้นถ้าเราจะได้รับทุกข์ในชีวิตก็เป็นสิ่งที่เรานะ ยอมรับได้และเราก็รู้จักแก้ไขกับมันอยู่กับมัน อยู่กับมันด้วยความเข้าใจด้วยการปล่อยวาง เหมือนกับที่พระพุทธเจ้าบอกว่าเธอเนี่ย บวชมาเพื่ออะไร เนี่ยมาบวชมาทำอะไรเนี่ย นะ ถ้าปริพาชกถามเธออย่างนี้เธอจะตอบว่าอย่างไร ให้ตอบว่าเราบวชมาเพื่อรอบรู้ซึ่งทุกข์ แล้วถ้าก็ถามต่อว่าแล้วไอ้ทุกข์ของเธอเนี่ยมันคืออะไรเนี่ย ที่เธออยากจะรอบรู้เนี่ย ให้เธอตอบว่า ตา หูจมูกลิ้นกายใจเป็นทุกข์ นะ เราบวชมาเพื่อรอบรู้ซึ่งตาหูจมูกลิ้นกายใจซึ่งเป็นทุกข์นั้น นี่เป็นประโยชน์ที่เรา นะ จะต้องได้รับ ในการเข้ามาเป็น บุตร ของพระพุทธเจ้าเป็นบุตรเป็นโอรสอันเกิดแต่พระโอษฐ์ของพระศาสดานะ มาเป็นสาวกผู้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า